อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันในวันจันทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกมที่เรา ไม่ค่อยได้เอามาลงข่าวกันสักเท่าไหร่นะครับ เป็นแนวเกม ทู ดี Side Scrolling นะครับ ก็คือมันจะเป็นแนว สอง ดี แบบวิ่งข้างๆอะครับ ประมาณนั้นเนาะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเกมแบบแนว Casual ก็ได้นะครับ ก็ตรงกับชื่อช่องของเราเลยนะ เกมนี้มีชื่อว่า Venture to the Wild เกมแนว Metroidvania ซึ่งเพิ่งประกาศลงคอนโซลแล้วก็ พี ซี นะครับ Venture to the Wild เป็นเกมแอคชั่นจาก Aniplex แล้วก็ Cut to Bits เป็นสตูดิโอน้องใหม่นะครับ ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ คือเขาเคยทำงานมากับเกม Triple A อย่าง จี ที เอ Assassin's Creed แล้วก็ Far Cry ผมไม่แน่ใจภาคไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เพิ่งประกาศนะครับว่าจะลงผ่าน Steam คิดว่าน่าจะเปิดขายในช่วงปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะ เนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีตัวตนชั่วร้ายที่ครอบครองโลกที่เรียกว่า The Wild แล้วก็เปลี่ยนผู้คนแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆให้กลายเป็น เอ่อ อะไรสักอย่างที่มันดูโอเวอร์หน่อยนะครับ มันทรงๆ Lovecraftian อยู่เหมือนกัน แต่มันผสมเรื่องของสไตล์การออกแบบแบบ Victorian ไปด้วยนะครับ ก็ในเกมเนี่ยเราจะได้ดำดิ่งไปกับ quest เนื้อเรื่อง แล้วก็พบตัวละครประหลาดอย่างเอ่อคือ เอ็น พี ซี นะครับ ในขณะที่เราออกตามหาเพื่อนที่หายไปที่ชื่อลูเอล่าในโลกที่เต็มไปด้วยปริศนา ก็ตัวเกมมันก็ เหมือนจะไม่มีอะไรแปลกใหม่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคนรักแนว Side Scrolling ก็คงจะ enjoy กับมันไม่น้อยทีเดียวนะ สำหรับเกมก็จะมีระบบดูดซับ The Wild นะครับ ที่กล่าวข้างต้นเนี่ย แล้วก็เพิ่ม skill ใหม่ๆในการต่อสู้ด้วย ยิ่งดูด The Wild มากเท่าไหร่เนี่ย ความสามารถของเรา skill ของเรามันก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ เพราะว่าร่างกายของตัวละครเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็น monster ยิ่งขึ้นไปด้วยนะ เออ เกมนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ คือเดี๋ยวผมจะใส่ trailer แล้วก็ teaser ไว้ในคลิปเพื่อให้ทุกคนดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ถ้าใครสายเล่นไปลอง play รอบที่แล้วผมจำชื่อไม่ได้รู้สึกจะชื่อ Fox and Benedict อะไรสักอย่างเลยนะครับ เออ ถ้าใครชอบแนวนั้นผมว่าเกมนี้ก็ดีเหมือนกัน ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ทั้งบรรยากาศทั้งอะไรเขาทำมา ค่อนข้างนวลตาเหมือนกันนะ เออ ใครที่เสพ artwork นะครับ ก็แนะนำเกมนี้นะ เดี๋ยวอย่างไรถ้าใกล้จะเปิดแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ Casual Replay จบลงแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีก หรือจะมาเล่นเกมอะไรให้ดูกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Casual Replay ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ